ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยำมะม่วง Channel เฮ้ยยำมะละกอ Channel เฮ้ยยำมะตั้ม Channel เฮ้ยถูกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กับเทรเวอร์คนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปหาช่างอั๋นเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการช่างอั๋นโมดิฟายนะครับวันนี้ก็จะมาพาเทรเวอร์นะครับไปหาช่างอั๋นนะครับผมเพื่อจะได้ไปเอารถเจ๋งๆมารีวิวกันนั่นเองนะครับผมยูฮู ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นช่างอั๋นเลยนะครับผมเนื่องจากว่าเราหารถเจ๋งๆไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยมีใครทำครับผมนะช่วงนี้คนทำ mod ไม่รู้ไปไหนกันหมดนะครับผมหรือว่ากระแสช่วงนี้มัน มันเริ่มตกแล้วหรือเปล่า จี ที เอ ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วหรือเปล่านะครับไปเล่นเกมอื่นกันหมดแล้วมั้งเนี่ยนะฮะก็เลยไม่มีใคร ทำ mod เจ๋งๆมาเลยนะครับผม อุ้ยหลบคนหลบคนหลบคนเดี๋ยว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 เกือบชนแล้วเมื่อกี้ ไปไปไปหาช่างอั๋นดีกว่า ยี่หู ช่างอั๋นว้าว <laughs> ไอ้เทเวอร์มึงนี่มาดีๆไม่ได้เลยนะโอ้โหช่างอั๋น ผมก็กะจะมาเซอร์ไพรส์ช่างอั๋นนะเนี่ยแกไม่มาหาฉันนานนะคนดูถามหาแล้วเมื่อไหร่จะลง จี ที เอ ช่างอั๋นนั่นแหละไม่โทรไปอ่ะแล้วผมจะรู้เหรอว่าช่างอั๋นมีรถเจ๋งๆอ่ะแล้วว่าแต่วันนี้มีรถอะไรเจ๋งๆให้ผมบ้างไหมมีสิเดี๋ยวรออยู่นี่เลยฉันไปเอามาให้ของดีมักอยู่หลังร้านเข้าใจเปล่านะเทเวอร์ เดี๋ยวฉันจะไปเอามาให้นะรับรองว่านายน่าจะถูกใจน่าดูนะนี่ <laughs> คันนี้เลยนะครับผม นี่เทเวอร์น่าจะชอบนะคันนี้ คันนี้เป็นรถอ่า monster truck แบบ size mini นะครับผม <laughs> ไซส์ย่อส่วนเนี่ย <laughs> เป็นรถออฟโรดที่แบบว่าน่ารักดีนะครับคันนี้เด็กๆขี่ได้ผู้ใหญ่ขี่ดีนะคันนี้นะครับผม <laughs> โอ้โหช่างอ่านนี่มันรถอะไรวะเนี่ย โคตรเฟี้ยวเลยนะคันนี้มีชื่อว่าบูริโต้นะครับผมนะ บูริโต้นี่ย่อมาจากอะไรแปลว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะให้มันเปิดฝากระโปรงได้แบบว่าผมกำลังสงสัยอยู่เนี่ยว่ามันเปิดได้ไหมเห็นมันมีเห็นมันมีฝากระโปรงไงเปิดได้ปะไม่ได้นะครับผม <laughs> แสดงว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะเพราะว่าเครื่องยนต์มาอยู่ข้างหลังนะครับผมคันนี้อ่าเป็นรถเหมือนเหมือนกับเป็น monster truck นะแต่ว่าเป็นไซส์แบบมินินะครับผมแล้วก็เป็นแนวแบบออฟโรดเนาะใส่ยางออฟโรดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าเฟียวฟราวนะครับผมแล้วก็ครอบด้วยโครงเหมือนเป็นรถตู้นะครับนะนั่งได้คนเดียวนะครับขับได้คนเดียวนะฮะนี่มีเกียร์ตรงนี้ด้วยหัวเกียร์เป็นหัวกะโหลกด้วยนะครับผมเฟียวฟ้าวจะจัดนะฮะคันนี้ นะ เฟียวฟ้าวสุดๆนะครับผมนี่พวงมาลัยสามก้านซิ่งนะฮะแล้วก็เฮ้ยระบายความความร้อนด้วยน้ำด้วยว่ะ เฟียวฟ้าวจะจัดนะครับผมนะแล้วก็วางเครื่องน่าจะเป็นเครื่องมอไซค์นะ น่าจะเป็นเครื่องมอไซค์นะผมดูแล้วเนี่ย มีสองคาบูด้วย น่าจะเป็นสองสูบหรือเปล่า นะครับผม สองสูบสองสูบ ไม่ธรรมดานะ เออ แล้วก็เป็นท่อออกมาแบบนี้นะครับ <laughs> ท่อโคตรเท่เลยนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวจะจัดนะนี่แล้วก็มี เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว นี่มันมอเตอร์ไฟฟ้านี่หว่า อย่าบอกนะว่ารถคันนี้เป็นรถไฮบริดอะโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับผม นะ ยุคสมัยนี้นี่รถไฮบริดเยอะขึ้นมากเรื่อยๆแล้วนะครับผม นะ คันนี้ก็เลยทำไฮบริดมาด้วยนะครับ โอ้โห แสดงว่ามีแบตเตอรี่ นี่ไงแบตเตอรี่ สุดยอด นี่เห็นปะมีแบตเตอรี่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆเนี่ย คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ นะ แล้วก็มีดิสเบรกนะครับผมทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะ โอ้โห ไม่ไม่ธรรมดานะคันนี้ เอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับ นะ เราไปลองขับดูซิ ดูซิว่าเป็นไงนะครับ นี่โดดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อ้าว สตาร์ทเครื่องเรียบร้อย ไป ไปลองรถกันหน่อยนะครับ ดูซิว่าคันนี้มันแรงไหมอุ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะทุกคน เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เฮ้ย วิ่งแบบออกตัวดีอะ ได้เลยนะ ได้เลยนี่ทุกคน โอ้โห ร้อยหกสิบแล้วอะ โอ้โห my god เฮ้ย เครื่องมอเตอร์ไซค์คันนี้นี่ซีซีเยอะแน่เลยครับ วิ่งร้อยเจ็ดสิบไปแล้วอะ โอ้โห หกเกียร์ครับ หกเกียร์ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบหกนะประมาณนี้ ร้อยเจ็ดสิบหก ร้อยเจ็ดสิบห้านี่ถ้าลงเนินหน่อยนี่ น่า น่าจะมีร้อยแปดสิบนะครับผม อ่ะ ลงเนิน ลงเนิน ลงเนินเป็นไง โอ้โห เนินมันมีแค่นิด นิดเดียวนะ ถ้าเนินมันมีมากกว่านี้นะ บอกเลยว่า เฟี้ยวสุดๆนะครับผม โอ้โห เฮ้ย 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 รถค่อนข้างเบาอ่ะ เจอหญ้าเจออะไรดึงนะครับผม รถเสียหลักเลยฮะทุกคน เนี่ยฮะ เจอหญ้าเจออะไรดึงปุ๊บรถเสียหลักเลย รถค่อนข้างเบานะครับผม นะ จริงๆมันก็น่าจะเบามากเลยนะ เพราะว่าดูจากโครงสร้างรถแล้วเนี่ยมันก็ไม่เหมือน เหมือนจะไม่มีอะไรนะทุกคน เออ ดูดิ เฮ้ย แต่ว่าเกาะ เกาะถนนอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ นี่เหมาะกับการวิ่งออฟโรดนะครับผม เฮ้ย แล้วเครื่องมันไม่ได้ธรรมดานะ เครื่องมันแรงอยู่นะ โอ้โห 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 ใจเย็น ใจเย็น อุ้ย เกือบเหยียบกระต่าย ไหนไปวิ่งออฟโรดหน่อยดิ ไปวิ่งขึ้นเขาหน่อย ไหนๆก็แต่งแบบออฟโรดมาแล้วนะครับผม นี่ อุ้ย แรงว่ะ เสียงเครื่องไม่ธรรมดานะครับ ไปไปไป นี่ขึ้นเขา พี่ไปด้วยเปล่า อ๋อ ไปไม่ได้นี่หว่า นั่งได้คนเดียว <laughs> รถคันนี้มันเป็นรถคนโสดเนี่ยครับผมนะ ไปได้แค่คนเดียวนะ <laughs> เออ รถซิ่ง รถซิ่ง อ่า ระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยนะ โคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคน มีหม้อนงหม้อน้ำ มีพัดลมพร้อมเลยนะ แล้วก็เป็นแบบไฮบริดด้วยนะ ไม่ธรรมดา เออธรรมดาซะที่ไหนล่ะคันนี้ มีระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ทำให้มันออกตัวได้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมปกติถ้าเป็นรถน้ำมันนี่มันก็ต้องรอรอบกันนิดนึงใช่ไหม แต่คันนี้ไม่ต้องครับผมคันนี้มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยนะครับ อ่าก็เลยแรงนะครับผมออกตัวได้ปื๊ดป๊าดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไฟฟ้ากี่วัตต์เหมือนกันนะ แต่น่าจะแรงอยู่นะครับ เพราะว่าขับสี่ด้วยนะ ใช้ได้เลยครับคันนี้ ไปขึ้นเขาขึ้นเขา นี่ ผมว่าขึ้นได้น่าขึ้นน่าจะขึ้นได้สบายอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ คิดว่าชิวๆอยู่แล้วนะครับคันนี้ นี่ไปผมว่าโดดลงเขาเล่นเลยดีกว่าไปจังหวะนี้ อู้ หู อู้ อู้อู้ลงเขา ลงเขาลงเขาอุ้ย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 หัวเกือบแตก <laughs> คันนี้มันไม่มีหลังคาเนาะถ้าเกิดว่าเอาหัวลงนี่ผมว่าน่าจะหัวแตกนะ น่าจะหัวแตกแบบน่าจะตายเลยอะ คิดว่านะทุกคนโลบงโลบาก็ไม่มีนะอันตรายหน่อยนะคันนี้ อารมณ์เหมือนขับมอไซค์แหละนะครับผมเหมือนขับ เอ ที วี อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเออจะว่าไปมันก็ดูมันดูทรงแบบเรียกว่า เอ ที วี ได้เลยนะ เออประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวดูซิว่ามันเปลี่ยนล้อได้ไหมผมอยากแต่งรถอะคันนี้ ดูซิว่าแต่งล้อได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะแต่งได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่เมนู custom นะครับผมไหนขอดูเปลี่ยนล้อได้ไหมเฮ้ยเปลี่ยนล้อได้ แบบนี้เราก็ใส่ ที อี ได้ดิ อ่าเราไม่วิ่งแล้วออฟโรดได้ทุกคนเราเปลี่ยนใจแล้วนะอ่าใส่ล้อเลก็ได้นะครับ ใส่เลนโซ่ก็ได้ทุกคน ผมใส่ ที อี ดีกว่าชอบชอบ <laughs> มีสปอยเลอร์ด้วยเหรอเอ้ยยะ เฮ้ยมีสปอยเลอร์ด้วยไม่ธรรมดา มีสปอยเลอร์ใหญ่ด้วยนะครับโอ้ยเฟี้ยวว่ะเฟี้ยวเฟี้ยวมี skirt ครับ skirt skirt เป็นที่เหยียบขึ้นนะครับผมอ่าของแต่งมีนะไม่ธรรมดานะท่อโอ้โหท่อมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับนี่โอ้โหท่อ <laughs> อุ้ยช่วยอุ้ยเดี๋ยว ท่อแบบนี้โคตรเท่อะทุกคน ดูดิ อุ้ยโคตรเท่อะโอ้โหอะไรวะเนี่ย ชัสซีชัสซีชัสซีสามารถเลือกได้ครับผมอยากได้อยากได้เป็นรถอะไรนะฮะ โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตหลบรถก่อน ให้ให้เข้าไปก่อน นี่ ดู แชสซีสามารถเลือกได้นะจะเป็นรถตู้รถกระบะนะครับผมรถกระบะเก่าหรือว่าจะเป็นแบบ ออฟโรดนะครับ เฮ้ยแต่ผมชอบอันนี้ว่ะแบบแบบ trophy นะครับแบบ trophy แล้วก็ engine เป็นเลเวลสี่นะครับเบรกแต่งใหม่ให้มันแบบดีมากนะครับเปลี่ยนเฟืองกงเฟืองเกียร์ใหม่นะครับผมแล้วก็ปรับโช้คใหม่นะฮะอ่าแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของรถเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็มาดูสีดิสามารถเปลี่ยนสีได้หรือเปล่านะครับ เปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีได้เฮ้ยผมชอบสีเขียวขอเป็นสีเขียวแล้วกัน อ่าสีเขียวสีเขียวนี่ โคตรเท่อะทุกคนไม่ธรรมดาโอ้โหคันนี้แม่งฟิวฟ้าวอ่ะ สุดยอดเลยมีอะไรอีกไหมมีเทอร์โบมีเอ็กต้าไหมไม่มีเอ็กต้าแล้วนะ โอ้โหเป็นไงกลายเป็นรถกลายเป็นรถซิ่งแบบไม่ไม่ใช่ออฟโรดแล้วนะ คันนี้คันนี้ไม่วิ่งออฟโรดแล้วนะคันนี้วิ่งทางเรียบนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยท่อท่อบูบ้าบูบ้าโอ้ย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  เฮ้ยมันเกาะถนนดีว่ะแต่ว่าด้วยความที่มันเกาะเกินแล้วด้วยฐานล้อมันสั้นมันแคบแล้วก็รถมันสั้นๆอ่ะมันเลยทำให้การวิ่ง มันดูแบบแปลกๆนะครับผม เออจังหวะที่รถโดดเนี่ยก็จะไม่เกาะแล้วพอมันเกาะเกินปุ๊บมันก็จะ เหมือนเสียจังหวะไปเลยนะครับผม คันนี้ต้องไปวิ่งทางเรียบว่ะ มาวิ่งทางแบบนี้ไม่เหมาะแล้วทุกคน ไหนไปทางเรียบไปทางเรียบ ไหนขอไปดูทางเรียบหน่อยดิเอาละครับมาลองทางเรียบกันหน่อยดูซิว่าคันนี้จะวิ่งเป็นไงเนี่ยครับผม three two one let's go ไปโอ้โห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  ยกล้อเลยว่ะโหไม่ธรรมดาครับคันนี้ไปครับจังหวะนี้สับสี่สับสี่สับห้าไปแล้วครับมีสปอยเลอร์กดนะครับทำให้วิ่งได้เร็วขึ้นกว่าเดิมฮะไปครับ สับหกไปแล้ว โอ้โหยังไงครับร้อยเจ็ดสิบเฮ้ยเหมือนจะวิ่งได้เท่าเดิมนะเฮ้ยมีเกียร์เจ็ดด้วยโอ้โหมีเจ็ดเกียร์ครับวิ่งได้ร้อยเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดแล้ว ผมว่ามันน่าจะได้ร้อยแปดสิบนะร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับผม ร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วโอ้ร้อยแปดสิบครับโอ้ แรงจัดทุกคน เอาเรื่องว่าเอาเรื่องว่าร้อยแปดสิบนะ เออแต่งเครื่องมาใหม่มันมันไม่ค่อยได้ top speed ก็จริงนะแต่ว่ามันได้ออกตัวแรงขึ้นนะครับร้อยแปดเก้าแล้ว ร้อยแปดเก้าร้อยแปดหกโอ้ย เอาเรื่องอ่ะแล้วดูไฟออกท่อ ดูดูไฟออกท่อนี่บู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  อ่าแบ็คไฟแบ็คไฟ นี่ สุดยอดครับ anti-lag <laughs> เฮ้ยผมว่าเราแต่งให้มัน แรงกว่านี้อีกสักหน่อยดีไหม top speed ที่ปลดล็อกไปเลยนะครับแล้วก็เพิ่ม torque เพิ่ม torque สักสามนะครับเพิ่มแรงม้าสักสี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวลองวิ่งดูอีกทีหนึ่งนะครับดูซิว่าเป็นไง วิ่งคราวนี้ออกตัวแรงกว่าเดิมครับ วิ่ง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 ไหลๆเลยครับจังหวะนี้ สองร้อยครับผมโอ้โหเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นนี่มาทางโล่งๆก่อนนี่ ไปครับนี่เสียงเทอร์โบดังฟิวฟิวฟิวเลยนะทุกคน ไปฮะไปฮะ สองร้อยกว่าสองร้อยกว่า ไม่ธรรมดาเว้ย สองร้อยสี่สิบแล้ว สองร้อยห้าสิบครับ เอาเรื่องจัดครับสองร้อยห้าสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบโอ้โห แรงโคตรแรงโคตรสองร้อยแปดสิบไปแล้ว <laughs> ลงเนินได้สองร้อยแปดสิบเนี้ยอื ม สุดยอดสุดยอดจากความแรงนะแล้วคือออกตัวนี่ถ้าเกิดว่าเราออกตัวแบบใช้เบรกมือดึงอย่างเงี้ยนะครับมันจะออกตัวยกล้อเลยนะ นี่ออกตัวยกล้อเลยครับพุ่งเลยฮะ แล้วคือมันพุ่งมากอะทุกคน สุดยอดในความแรงครับสุดยอดความแรงแต่ผมอยากได้ให้มันโหลดเตี้ยกว่านี้หน่อยนึงอะ ช่วยช่วยโหลดเตี้ยหน่อยนี้กว่านี้นิดนึงได้ไหม อ่ามันพอดีแบบว่าพอดีแบบ ประมาณเนี้ย เออเฮ้ย โคตรสวยโคตรสวยเลยครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยดิ บรรยากาศมันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อ่านี่แบบนี้ แบบนี้สิสวยงามนะครับผมเป็นไง นี่เดี๋ยวลองออกตัว ออกตัวยกล้อนี่อุ้ยออกตัวพุ่งอ่ะพุ่งอ่ะ อุ้ยพอทรงมันได้พวกผมว่ารถมันสวยขึ้นนะ รถมันสวยขึ้นเยอะเลยว่ะทุกคน นี่มันไม่ดูออฟโรดนะครับตอนนี้มันดูแบบเป็นรถซิ่งนะทุกคน วิ่งสองร้อยกว่าแล้วคือมันขึ้นสองร้อยกว่าเร็วมากนะครับโอ้สุดยอดความแรงครับทุกคน ไหนขอดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งดิ นี่เป็นไง มุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ดูดีนะ เออโอ้โหเกือบรถชน โอ้ยป่ามาแรงเกินมาแรงเกินรถเกือบชนนะครับ โอ้ยใช้ได้เลยว่ะ เอาเรื่องจัดครับคันนี้ อ่าแบบนี้เราต้องไปลอง drag meet แล้วแหละ นี่อุ้ยเบรกอย่างดีอ่ะ เบรกอยู่กึกเลยนะครับผม นี่ผมชอบว่ะผมผมชอบตรงที่ว่ามันมีสปอยเลอร์แล้วก็ท่อท่อแบบเท่มากอ่ะ โคตรชอบเลยครับ มันเหมือนรถโกคาร์ทมากทุกคน มันเหมือนรถโกคาร์ทแล้วตอนนี้มันไม่เหมือนรถไม่เหมือนรถ monster truck แล้วนะครับผม เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ drag meet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเราจะไปแข่งชนะคันอื่นหรือเปล่านะครับผมถึงคิวเราพอดีนี่ครับเราจะได้แข่งกับใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ที่แน่ๆเลยเอาแผ่นนี้ออกก่อนนะไหนผมจะได้แข่งกับใครมาแล้วเหรออุ้ยรถบ้านๆรถบ้านๆแบบนี้ผมชนะชัวร์นะครับรถบ้านๆแบบนี้ชนะชัวร์นะเดี๋ยว burn ยางก่อนละกันนะครับจังหวะนี้ อ่า burn ยางให้ยางมันอุ่นให้มันยังยางมันเออ burn ยางให้ยางมันร้อนนิดนึงนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาพร้อมลุยกันนะครับดูซิว่ารถบ้านๆแบบนี้เราจะชนะได้หรือเปล่านะผมว่าสบายอยู่แล้วนะฮะ มาเจ๊พร้อมแล้ว พร้อมมาตั้งแต่เกิดแล้วเจ๊มาจังหวะนี้ครับที่ทูวัน ไป วู้ฮู้ไปครับจังหวะนี้เจอกันรถโอ้โหโอ้โหมันแรงกว่าเราว่ะ <laughs> มันรถบ้าจริงไหมเนี่ยโอ้โหมันวิ่งเร็วมากโอ้โหมันวิ่งสิบวิอ่ะอืมเราวิ่งสิบสองจุดแปดนะครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ยเจอรถมาถึงก็เจอรถพิสดารเลย <laughs> มันวางเครื่องอะไรมาวะทำไมมันแรงขนาดนั้น แรงมากทุกคนเราตามไม่ทันเลยฮะ โอ้โหเรานึกว่ารถเราแรงนะนะยังแรงสู้มันไม่ได้อะโอ้โหวันนี้ drag meet รู้สึกว่าจะคนเยอะมากนะครับคนเยอะจริงๆนะแล้วก็มีแต่รถที่แบบว่าแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ คนมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยเอาจริงดูดิ คนเพียบเลยฮะ ปกติคนไม่เยอะขนาดนี้นะเด็กมีดนะครับผม อันนี้เราก็กำลังรอคิวอยู่นะดูซิว่าเราจะได้แข่งกับใครนะฮะเจอแต่รถเจ๋งๆทั้งนั้นเลยว่ะนะเราท้าคันไหนได้บ้างอะ <laughs> อยากท้าคันแรงๆอะอุ้ยคันนี้โคตรเท่อะทุกคน คันนี้รุ่นอะไรวะเนี่ย Spectre Custom นะครับโอ้โหเป็น wide body ออกมาอีกโอ้โหดูดิ ดูรถสวยงามมากแล้วดูท่อออกข้างด้วย เฟี้ยวฟ้าวแล้วมาจอดอะไรอย่างงี้เนี่ย <laughs> เจ้าของจอดรถไม่รู้เรื่องเลยนะ โอ้โหเป็นไงอ่ะถึงคิวเรายังไง น่าจะถึงคิวเราแล้วเพราะว่าคู่นี้แข่งเสร็จแล้วนะครับผม ผมผมท้าคันไหนแข่งได้เนี่ย น่าจะท้าไม่ทันแล้วแหละนะครับเอาละคนดูมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผมมามามาได้เวลาแข่งแล้ว ดูสิว่าเราจะได้แข่งกับใครนะเราเจอกับไซออนนะครับผม ไซออนที่มันรถอะไรวะ ไซออนโอ้โห เดี๋ยวแข่งกับคันนี้จริงดิ <laughs> ดูมันวางเครื่อง ดูมันวางเครื่องซะก่อนดูดิโอ้โหมันเอาเครื่องอะไรมาแข่งวะแน่ แล้วผมจะชนะปะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ล่ะสู้ขัดใจมามามาดูซิว่าเราจะสู้ไหวไหม โอเคครับผม มาครับ ผมว่าสูสีอยู่นะ เออสูสีอยู่แต่เครื่องเราอาจจะแรงไม่พอนะครับผมแต่เราน้ำหนักเบาไงมาที่ทูวัน ไป วู้ โอ้สับสามสับสี่สับห้าสับหกตามมันไม่ทันวะ <laughs> มันจะเร็วอะไรขนาดนั้นแน่โอ้โหวิ่งเก้าวิ โอ้โหเราก็ยังสิบสองจุดเจ็ดจุดแปดอยู่นะครับผมไม่ไหวว่ะไม่ไหวสงสัยเราต้องลองติดในตัสดูบ้างนะครับผม ถ้าเราติดในตัสเนี่ยผมว่าน่าจะวิ่งเร็วกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับผม ตอนนี้คือเราแบบมันมาสุดๆแล้วอะนะก็คืออยากได้ top speed ให้มันเยอะกว่านี้สักนิดนึงนะก็คือต้องลองในตัสนั่นแหละนะครับผมอุ้ยขอโทษครับพี่ <laughs> ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับนี่ผมท้าคันนี้แข่งไว้ทุกคนมันเป็นรถกระบะครับรถกระบะเครื่อง วี แปด นะดูซิว่าเราจะชนะเขาไหมคนมุงดูเยอะมากนะครับดูดิเอาเอาเหยียบคนตายแล้วพี่ <laughs> คนมุงดูคันนั้นเยอะมากนะครับอยากรู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรทำไมคนไปมุงดูกันเยอะเลยนะครับ มาดูซิว่า วี แปด จะสู้เครื่องมอไซค์ไหวหรือเปล่านะครับผม อ่าเบอร์ยางเบอร์ยางเดี๋ยวเราจะติดติดตามนะรอบนี้ รับรองว่าแรงโคตรแน่นอนนะครับผม มาเจ๊พร้อมแล้ว เจอกับรถกระบะนะครับดูซิว่าเราสู้เขาไหวไหม นี่แบ็คไฟมาเต็มที่ทูวัน ไป ในตักครับผมโอ้ น สามร้อยเบรกโอ้ย เก้าจุดห้า วินะครับผม ไม่ธรรมดาครับ เก้าจุดห้า นะครับผม ทำได้เก้าเหมือนกันนะ ถ้าไม่ติดเนตัสนี่ได้สิบ สิบ สิบสองป่ะ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับผม พอในตัสปุ๊บแรงมากนะครับ ในตัสปุ๊บโคตรแรงอ่ะ วิ่งทะลุสามร้อยอ่ะ สุดยอดในความแรงจริงๆนะ อ้าว เราถึงคิวเราแล้วเหรอ เราได้แข่งกับใครวะเนี่ย เจอกับสเปกตรานะครับผม สเปกตราคือรถอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บ ขอดูนี่สเปกตรามันคือคันไหน คันไหนเอ่ย คันไหนคือสเปกตราอ๋อ คันนี้ไง สเปกตรา custom เลยฮะ โอ้โห สาวขับด้วยนะคันนี้ โอ้โห ผมชอบตรงที่มันเป็น wide body นี่แหละทุกคน ดูดิ ดูแบบ อื้อหือ สวยงามมากนะครับ มา เดี๋ยวเราไม่ติดในตัสดูนะ ดูซิจะสู้คันนี้ไหวไหมนะ ติดในตัสผมว่ามันโกงไปว่ะ <laughs> จริง มันโกงมาก three two one ไป โอเคครับ จังหวะนี้ยังไง ยังไง สับสี่ สับห้า แซงครับผม แซงครับผม หรือก็จะแซง แซงห่างเลยนะทุกคน อ้าว สเปกตรา custom สู้เราไม่ไหวครับ สิบสองจุดเจ็ด ครับ โอ้โห แรงจัด แรงจัดคันนี้
Fucking jolly.
แรงจริง แรงจริง เราเป็นรถไฮบริดด้วยไง มีมอเตอร์ช่วยนะครับ ทำให้มันแรงขึ้นกว่าเดิม อ้าว ติดอะไรเลย ติดเครื่องบิน เครื่องบินเทเวอร์มันชอบมา spawn อยู่เรื่อยเลย เฮ้ย คันนี้ คันนี้ คันนี้ท้าแข่งดีกว่า นี่นี่นี่ เจอกับเรดพันโตนะครับ แต่ว่าเรดพันโตเขาไม่ เขาไม่แข่งกับเราอ่ะ โอเค เจอกับไซออนอีกแล้ว <laughs> เจอกับไซออนอีกแล้วครับ วันนี้นัดล้างตานะครับผม เดี๋ยวคราวนี้เราจะติดไนตัส เราจะไม่ยอมแพ้แน่นอนนะครับ นะ มา มา รับรองคราวนี้แล้วผมชนะชัวร์ๆนะครับ มีไนตัสแล้วด้วยนะ ดูสิมันเอาเครื่องอะไรมายัดก็ไม่รู้เนี่ย เครื่องใหญ่มาก ใหญ่กว่ารถอีกนะครับผม มาครับ เจ๊พร้อมแล้ว นัดล้างตารอบนี้ชนะแน่นอน มีไนตัสอยู่แล้วนะครับผม พร้อมลุย พร้อมลุย three two one ไป โอเคครับ จังหวะนี้ไนตัสครับ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ไนตัสแล้วยังไม่ทันมันอีกเหรอเนี่ย โอ้โห รถนายก็แรงเกินนะเพื่อนนะ <laughs> มันปลิวไปนู่นแล้วทุกคน โอ้โห มัน มันแรงกว่าเราเยอะเลยว่ะ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อนะ แพ้ชะงั้นนะครับผม โอเคครับนะ วันนี้ก็ฝากกันไปด้วยนะครับ กับรถ Burrito นะครับผมนะ คันนี้ก็เฟี้ยวฟาวดีนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ เอาไว้มาเล่นกันสนุกๆนะครับผม แต่งสวยดีนะคันนี้ยิ่งโหลดเตี้ยยิ่งดูสวยงามนะครับ เฟี้ยวฟาวเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยกันนะครับผมที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย
That was close.